SAFE SAVE DRIVE.
ครับสำหรับช่วง Test Drive วันนี้เราก็จะได้สัมผัสกับการไปทดลองขับ Mitsubishi Triton Athlete นะฮะโดยคุณแนะไปทดลองสัมผัสมากับ
ครับ ก็ตัว Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ยนะครับเราก็ได้ลองหลายเวอร์ชันนะครับตั้งแต่ตัว
อืม
Ultra นะครับเป็นยกสูงขับ2นะครับอันนี้เราก็ได้ลองก็ประทับใจกับเวอร์ชันใหม่นี้นะครับเป็นทั้ง Mega Frame เฟรมใหม่เลยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าน้ำหนักเบานะครับสัมผัสแรกที่เราเคยขับเนี่ยเราก็เอ๊ะมันนิ่งขึ้นนะครับรถคือเทียบกับตัวที่แล้วเนี่ยดีขึ้นเยอะรู้สึกได้นะครับ
อืม
ตัวเวอร์ชันของ Triton รุ่นที่แล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เนี่ยเทียบเก่ากับใหม่เนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเอ้ยรถมันทำดีขึ้นนะครับขับดีขึ้นพวงมาลัยตัว Ultra เนี่ยยังเป็น power ใช้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่นะครับแต่ว่าตัว
อืม
Athlete เนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่มีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหรือสู้ตัว Ultra ได้ไหมนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวงมาลัยนะครับ
คำว่า Athlete ของเราเนี่ยคือเป็นรุ่นที่ใส่ชุดแต่งใช่ไหมคุณแนะ
ใช่ คือเป็นรุ่นท็อปของตัวนี้
ไททัน
Triton แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ 2.4 และมี twin turbo นะครับเทอร์โบ 2 ตัว
ถ้าไม่มี Athlete ก็ไม่มี 2.4 เทอร์โบ
ใช่ไม่มี คือตัว Ultra นี่แค่ 184 แรงม้า
กับ
พอ Athlete เนี่ยมันมีขับ 2 กับ 4 แล้วก็เป็นตัวที่
อืม
204 แรงม้าทั้งหมดเลยนะ
อืม
Athlete นี่เป็น 204 แรงม้าหมดนะครับแต่ว่ามีแยกว่าขับ
อืม
2 กับ 4 เท่านั้นเองนะครับ
ตัวถังเป็น4ประตูหมด
ใช่
อืม
4ประตูนะครับเป็นยกสูงด้วยนะครับ สูงจากพื้นประมาณ
ครับ
222 มิลนะครับใต้ท้องนะ
อืม
ก็ลุยได้ คือรถที่พร้อมลุยนะ
อย่างนี้ผมจะเรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่น ยกสูงใส่ชุดแต่ง
full option นะ ครับ
อ่าฮะ
แต่ชุดแต่งคือตัวนี้เขาเบาะเบอร์สีส้มอะไร แล้วก็กระจังหน้าเป็นสี
ครับ
เดียวกับตัวรถอะไรนะครับ คือแต่งมาทั้งคันเนี่ยสวยงามแล้วก็มีโป่งเปิงอะไรเงี้ย คือมันเป็นรุ่นที่พิเศษนะ
อืม
Athlete นี่คือตัวท็อปของเวอร์ชันนี้แหละของ Triton รถคันนี้ก็ความสวยงามผมว่าดีขึ้นนะ
อืม
แล้วเราคุ้นตาแล้วด้วยนะครับ เหมือนตอนที่เปิดตัวครั้งแรกเนี่ย เอ๊ะเราดูไม่ค่อยลงตัวนี่เราก็เห็นหน้าตาของตัว Triton ใหม่เนี่ยค่อนข้างคุ้นตา เออมันดีขึ้นนะ มันก็มีทรวดทรงที่แมนขึ้น มีกล้ามที่โป่งเปิง มีกระจังหน้าที่แต่ง พอได้แต่งแล้ว Athlete นี่ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ
ผมเองก็ยอมรับนะตอนเห็นครั้งแรกที่เปิดตัว
ตกใจนะ
ดูมัน
เหมือน
ครึ่งๆกลางๆเออ
รถถังรถมันก็จะสไตล์อเมริกันนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันยังดูไม่ค่อยลงตัว แต่พอดูคุ้นตาแล้วก็พอเป็น
<laughs>
Athlete เนี่ยผมว่าโอเคแล้วเพราะว่ามันมีการตกแต่งสีได้ช่วยได้เยอะกระจังหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถได้ดู
อืม ครับ
soft ลงนะครับ แล้วก็การตกแต่งใช้ล้อ
อืม
18 แล้วก็มีโป่งมีเปิงมีชุดแต่งต่างๆ ดูเข้าท่าขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ 470 นิวตันนะครับและมีโหมดให้เลือก 7 โหมดเลยนะครับโหมดขับขี่ที่มีทั้ง mud ทั้งวิ่งบนกรวดวิ่งบนหิมะวิ่งอะไรก็ปรับได้ขณะที่เราใช้ขับ 4 นะครับ ตัวรถนะครับเท่าที่ขับดูนะครับผมว่าดีนะจุดที่ผมชอบนี่คือการเก็บเสียงภายในเนี่ยเก็บเสียงดีมากนะครับคือเสียงเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยไม่ได้ยินเลยเหมือนอารมณ์เดียวกับรถยนต์เบนซินเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยที่เล่าให้ฟังว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยนะข้อดีของพวงมาลัยตัวนี้คืออัตราทดเนี่ยเขาลดจาก
อืม
3.7 lock to lock นะครับเป็น 3.3 อัตราทดมันจะไวขึ้น มันก็จะตอบสนองได้เร็วขึ้นเพราะอะไรมันจะแค่สปอร์ตขึ้น
ครับ
มันไม่ต้องหมุนไม่ต้องระยะฟรีเยอะๆนะพอขึ้นเขาเนี่ยเรารู้เลยว่าเอ้ยพวงมาลัยมันค่อนข้างคมนะครับแล้วก็ไฟฟ้า
ถ้าภาษาเราก็ตึงขึ้นนะ
ตึงขึ้นแบบสปอร์ตแบบหมุนนิดนึงก็ไปแล้วบางท่านอาจจะเว้ยมันวอกแวกแต่ว่ามันไม่ถึงกับขนาดนั้นนะมันสปอร์ตแต่ว่าไม่ได้สปอร์ตจ๋าเหมือนรถแข่งอะไรก็มันค่อนข้างจะตอบสนองที่ขับสนุกกันนะครับแล้วก็มีไฟฟ้าด้วยก็ทำให้เราผ่อนแรงไปได้เยอะเฟรมเป็นเฟรม
อา ครับ อืม
mega frame นี่ก็ค่อนข้างมั่นคงนะขับได้ดีเลยการเข้าโค้งนี่ผมว่าขับสนุกเลยนะช่วงล่างนี่ผมว่าเซ็ตกำลังดีคือว่าไม่แข็งไปไม่อ่อนไปคือกระบะในส่วนมากก็จะเซ็ตเพื่อบรรทุกด้วยมันก็เลยต้องพอนั่งน้อยๆมันจะเด้งนะครับนั่งเด้งเยอะๆมันถึงจะนิ่มตอนนี้เขารู้แล้วว่ารถพวกนี้ไม่ได้ขนของเยอะไม่ได้ใช้งานเยอะอย่างมากก็เป็นเต็นท์อุปกรณ์ไป
ครับ
camping อะไรเงี้ยส่วนตัวเหมือนอารมณ์เดียวกับ SUV นะครับแต่ว่าไม่ต้องขนของเยอะเขาก็เลยเซ็ตไม่ต้องน้ำหนักเยอะละการเข้าโค้งก็ดีนะครับผมเข้าโค้งเนี่ยผมใช้4
อือฮึ
High นะครับมันมีโหมดให้เหลือเป็นตัวขับ2ขับ4 High LC
ครับ
ขับ 4 LC และขับ LLC นะครับมีหลายรูปแบบก็ขับ 2 ก็ปกตินะครับแต่ขับ4 High เนี่ยมันปกติทางแห้งเนี่ยมันจะเป็นล่าง 40 หลัง 60 พอทางลื่นๆเนี่ยจะเป็น 50 50 นะครับ
อืม
ก็เราใช้ 4L โอ้ดีมากนะผมที่แรกเอ๊ะเข้าโค้งก็น่าแต่แถพอเป็น4 High เนี่ยแจ๋วมากแบบเข้าโค้งหัวมันจิกเข้าไปเนี่ยขับง่ายขึ้นเยอะนะครับช่วยได้เยอะเลยนะผมก็ขอแนะนำเลยนะถ้าเผื่อท่านที่ใช้รถขับ4เนี่ยพอโค้งเยอะๆเนี่ยมันไม่ต้องลุยหรอกทางเรียบๆเนี่ยคุณได้ใช้แน่ขนาดฝนไม่ตกคุณก็ใช้เลยข้อเสียก็คือกินน้ำมันมากขึ้นหน่อยแต่ว่าการขับเนี่ยคุณปลอดภัยขึ้นนะครับแล้วก็เข้าโค้งได้มั่นคงและคมเลย
เหมือนกับพวกรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมอา
ขับ 4 ขับ4ทั้งหลายเนี่ยมันก็จิกจิกเข้าโค้งดีทำให้เราเอ้ยมันมั่นคงขึ้นนะครับเครื่องยนต์ก็ตอบสนองดีนะเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทอร์โบคู่เป็นเทอร์โบที่2 stage คือขนาด2ตัวอาการ lag ค่อนข้างน้อยนะผมแทบไม่ค่อยเจอเลยเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์6จังหวะออโต้นะมันต่อเนื่องกับเครื่องยนต์ดีมากนะครับตัวนี้ smooth มากการเปลี่ยนเกียร์นุ่มไปเลยนะครับเกียร์มันอัตราทดจะเยอะหน่อยแล้วก็ smooth มากค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับแล้วก็การกินน้ำมันเนี่ยตอนวิ่งชิวๆทางเรียบๆตรงๆเนี่ยผมทำได้ถึง18นะ
อือฮึ
วิ่งแบบไม่ต้องเค้นนะไม่ต้องแบบตั้งใจขับอะไรนะขับสบายๆแบบปกติที่ใช้งานปกติแต่ว่าเป็นทางตรงและใช้ความเร็วสัก 90 100หนึ่งเนี่ยทำได้18เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงขึ้นเขาลงเขาขับโค้งไปโค้งมาโหดๆเนี่ยก็ยัง10กิโลเมตรต่อลิตรนะน้ำมันดีเซลเนี่ยก็ถือว่าประหยัดนะครับตอนนั้นใช้แรงค่อนข้างเยอะและเราวิ่งกันเร็ววิ่งกันเร็วตลอดทางเลย
อือฮึ
โค้งเคิร์งนี่วิ่งสายเต็มนะเราก็วิ่งได้10กิโลลิตรก็ถือว่าโอ้โหผมก็พอใจแล้วผมนึกว่ามันน่าจะสัก7ด้วยซ้ำนะตัวนี้ก็มีพวกอุปกรณ์ครบนะมีพวก Adaptive Cruise Control ไฟหน้าเปิดอัตโนมัติด้วยแล้วไฟสูงเนี่ยพอเวลาออโต้พอเห็นหน้าโล่งๆแล้วไม่มีรถเนี่ยเขาก็เปิดให้อะไรแบบอารมณ์รถเก๋งแหละนะ
Auto ครับ อือฮึ
ผมว่าการขับเนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็น SUV ไปแล้วอารมณ์เดียวกับ SUV แล้วไม่ใช่ Pick Up แหละความนุ่มนวลความสะดวกสบายแล้วหน้าปัดหน้าเปิดสวยงามภายในสวยงามมากนะครับมีตัดเส้นมีอะไรก็ค่อนข้างหรูครับ
โอ้ ภายใน <chuckles> บึกบึนมากนะพวกหน้าปงหน้าปัดโอ้โฮแผงข้างประตูนี่แบบ
ผมว่าโอเคแล้วก็ ตรงแผงหน้าปัด
อืม
หน้าคนขับนี่ก็ประมาณ7นิ้วแล้วก็เป็นแค่กราฟิกละสวยนะครับเป็น
อือฮึแต่ก็ยังดีนะที่เขา ไม่ได้เป็นแบบพวกรถไฮเทคไฟฟ้าสมัยใหม่
ใช่
ที่เอาไอ้พวกแอร์เออต่างๆไปรวมไว้ในจอ
ใช่ฮะ
อันนี้แยกมาต่างหาก
ก็ปกติใช้งานง่ายก็ปรับแอร์หนาวแอร์แบบร้อนหนาวอะไรก็ปรับแบบทั่วไปนะครับไม่ยากแล้วก็มีระบบ
อืม อืม
Adaptive Cruise Control ที่ตั้งระยะได้นะครับที่มันสามารถที่จะปรับตามคันหน้านะครับโดยรวมๆแล้วก็ด้านหน้ายังเป็น
ครับ อืม
MacPherson strut นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแหนบเซ็ตมาดีผมขอชมเลยว่าช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมากำลังดีไม่ตึงไปไม่นุ่มเกินไปนะครับแล้วก็
อืม
ขับช่วงโค้งๆเนี่ยเรารู้เลยว่ามันก็ให้ตัวที่นั่งสบายแล้วก็ไม่ตึงตังนะก็ขับนุ่มนวลเกียร์นี่ก็6จังหวะก็ smooth ดีนะครับเกียร์ก็แต่ตอนช่วงลงเขาผมก็ใช้ change เกียร์ช่วยเพื่อลดภาระเบรกนะครับเพราะให้มันเบรกมันร้อนแล้วก็ใช้ดึงๆก็โอเคนะเรียบร้อยดีเพียงแต่ว่ามันไม่มี
อืม
paddle shift บอกว่าเมืองนอกไม่มีนะคือมาตรฐานเดียวกับเมืองนอกรถส่งออกเลยมีแค่บางอย่างที่เพิ่มเข้ามาในเมืองไทยคือไอตัวชาร์จ
อืม
วาง wireless charge เนี่ยมันไม่มีแค่นั้นเองบางตัวที่เพิ่มเข้ามาสำหรับเมืองไทยเพราะเมืองนอกไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะ
wireless charge ป่ะอ่า ครับ
มีน้อยมากถ้าจะเกิน 90% เนี่ยรถเหมือนกันไม่ต้องห่วงเลยว่ารถเมืองนอกดีกว่ารถเมืองไทยบางรุ่นเนี่ยต่างกันเยอะเราต้องไปซื้ออุปกรณ์จากรถเมืองนอกมาติดตั้งเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยถ้าจะเหมือนกันเลยนะครับมีบางอย่างที่ว่าตลาดเมืองไทยชอบตัวนี้ก็ใส่เข้ามาน้อยมากนะครับผมว่าไม่น่าเกิน
อืม อืม ครับ
5% นะช่วงล่างช่วงเรื่องล้อเริ่มเหมือนกันหมดช่วงล่างเซ็ตเหมือนกันขับมาก็ค่อนข้างสนุกเลยแหละแต่คนนั่งก็สบายกว้างขวางดีเบาะหลังก็ปรับไม่ได้นะแต่ว่ามันองศาเนี่ยมันให้หลังเราเอนนิดหน่อยนิดหน่อยไม่หลังตรงเกินไปก็โอเคแอร์ด้านหลังเขาก็จะติดตัวดึงเป็นคล้ายๆ
กำลังดีนะ ครับ
blower
อืม
ดึงแอร์จากข้างหน้ามาช่วยให้คนนั่งหลังเย็นสบายนะเพราะว่าแอร์ด้านหน้าอาจจะไม่ถึงเขาไม่ได้จะเป็นท่อมาที่ออกตรงคอนโซลกลางนะเขาจะเป็นแบบหลังคา
อืมอืม อืม วิ่งมาบนหลังคา
ดูดอากาศเย็นขึ้นผ่านตรงหลังคาแค่เพื่อไฟอย่างเงี้ยแหละก็ดูดแล้วไปพ่นให้คนข้างหลังให้เย็นขึ้นก็โอเคนะ
อ่า ครับ อืม ไอ้กำลังเครื่องนี่เป็นไงคุณนะเท่าที่ได้ลองสัมผัส
โอ้ดีครับดีถือว่ามันก็ไม่ได้ว่ารถที่แรงมากมายนะแต่ว่ากำลังเนี่ยดี
อืม ครับ
แรงบิดนี่470ม้าเนี่ยในตอนขึ้นเขาตอนอะไรเนี่ยเหลือเฟือนะ
นิวตันเมตร 170นิวตันเมตรอ่า
ฮะ 4 นิวตันเมตรครับเพราะว่าสังเกตดูได้เลยเพราะว่าเราขึ้นเขาเนี่ยเจอรถของคนทั่วไปที่ใช้งานเนี่ยเราก็โอ้โหเราก็พยายามจะแซงกำลังเราเยอะแต่ว่าเขาก็ไปได้แค่นั้นไงเขาก็ไปจนแบบเราก็รถเราเหลือเฟือเลยนะดูเทียบแล้วเนี่ยรถเราอะยิ่งเราขับสี่ด้วยเนี่ยการเกาะถนนการอะไรเนี่ยมันไปได้แรงมันเหลือเฟือนะครับถ้าเบื่อใช้ประเภทนี้ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องขึ้นเขาต้องอะไรเงี้ยผมแนะนำถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยอาจจะรถมันขนาดใหญ่นะครับมันใหญ่กว่าตัวเดิมเยอะอาจจะไม่คล่องตัวแต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดต้องลุยต้องลุกลังขึ้นเขาต้องขนของเนี่ยมันกระบะที่น่าใช้คือ
ครับ อืม อ่า <laughs> ครับ ครับ อืม
SUV ก็คงเอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นทางที่ทุรกันดารเนี่ยมันต้องใส่รถอะไรพวกนี้นะครับ SUV ก็มันไม่ได้สร้างมาเพื่อลุยขนาดนี้นะครับแต่นี่ไปได้นะรถมันก็ลุยพอสมควรเลยโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะทั้งยนต์ใหม่เฟรมใหม่ body ภายในภายนอกเป็นยุคใหม่ของไททันนะครับไททันนะครับถือว่าเป็นรถที่ผมก็ประทับใจนะเป็นปิกอัพคันหนึ่งที่ขับแล้วมันก็น่าใช้ถ้าเผื่อเราอยู่ต่างจังหวัดเราคงซื้อใช้นะครับมันก็ให้ครบแล้วก็มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่อยู่ต่างจังหวัดนอกเมืองที่ต้องลุยต้องขึ้นเขาต้องมีทางลูกรังต้องโหดๆหน่อยนะมันก็จะทนกับรถเก๋งทนกับ
ไททัน อืม
SUV แล้วมันก็เป็นยุคใหม่แล้วเซ็ตมาดีจากโรงงานทั้งคันทั้งเกียร์ทั้งช่วงล่างทั้งอะไรมันมาค่อนข้างจะ match เลยนะครับเครื่องยนต์ก็ตัวใหม่ที่ 204 ม้านี่ก็เหนือเฟือนะครับถือว่าขับได้ดีนะแล้วก็เผื่อใครสนใจก็ไปลองขับดูนะครับก่อนตัดสินใจซื้อถ้าเบื่อจะซื้อปิกอัพขับ 2 หรือขับ 4 ที่ body ใหม่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับก็ลองไปที่โชว์รูมกันไปลองขับ
เพราะว่า
Mitsubishi Triton Athlete ดูนะครับ
ครับแล้วนั่นก็คือ Test Drive ของเราในสัปดาห์นี้ครับ
Safe, safe drive. Safe, safe drive.